สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจาก เหล็กตลับลูกปืนนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ เป็นแลมโบ้นะครับ ความยาวจะสิบสามนิ้วพอดีนะครับ ครับโคมจะยาวสิบสามนิ้วครับ ความกว้างสองนิ้วพอดีครับ หลังแขนนะครับ ด้ามแก่นมะขามครับยาวหกนิ้วครับ ด้ามจะ ใส่แก่นมะขามนะครับ ใส่หมุดให้อย่างสวยงามแน่นหนาครับ มีเจาะรูรอยเชือกนะครับด้ามเราจะทำโค้งเลยนะครับ ครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ดูโคมครับ โคมประมาณนี้ครับ เป็นแลมโบ้นะครับ ไปไล่ไปสวนนะครับ สันกนาห้ามิลพอดีเป๊ะเลยนะครับสันหนาห้ามิลนะครับ ด้ามโค้งเลยนะครับ แก่นมะขามดำ ครับ เรามีฝักโท พี ซี ซี แถมให้นะครับ รัดเข็มขัด ท่องเที่ยวเดินป่านะครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับโทรมาสอบถามได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับเดี๋ยวจะลง รีวิวเสร็จจะลงเบอร์โทรลงราคาให้ทาง YouTube นะครับ ติดต่อโทรมา สอบถามได้ ครับ แก่นมะขามดำสวยงามครับ ครับผม ขอบคุณครับ